อืม ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับเรียนสายคุณแพรรี่อะครับ
จากไหนคะ
เออผมวีรวัตรครับ
ค่ะ
พอพอดีพอดีมันมี ไอเนี้ยเพจของ Messenger อะปลาอินทรีแดดเดียวไพวัน
นั่นเลยละพี่ไปซื้อกับมิจฉาชีพกันอีกแล้วซื้อกับมิจฉาชีพแล้วก็โทรมาทวงกับหนูกันตลอดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมไม่ได้โทรมาทวงผมกำลังจะบอกว่ามันมีเพจอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยเยอะเลย
มันมีแล้วมันปิดไม่ไหวหรอกพี่พวกเนี้ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันอยู่ต่างประเทศแล้วมันก็ปลอมอย่างเงี้ยหนูว่าเคยไปแจ้งความแล้วอะไรแล้วมันก็ตำรวจก็ไม่มีปัญญาจัดการเพราะว่ามันอยู่ข้างนอกแล้วหนูว่าขายของหนูแจ้งทุกวันเลยว่าอย่าโอนเงินบัญชีคนอื่น
อ๋อ แล้วแล้วแล้วจริงๆแล้วของของของคุณแพรรี่มีขายไอ้ไอ้ปลาแดดเดียวอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่หนูมีมีค่ะแต่ว่าหนูขายอยู่อะเพจหนูว่ามีเพจเดียวชื่อ เดี๋ยวมันจะนี่ไปมันชื่อไพวันวรรณบุตรค่ะแล้วก็แล้วก็อ่าผู้ติดตามมาสามล้านเก้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ข้างหลัง มันจะมีเครื่องหมายยืนยันตัวตนเพจอยู่ข้างหลังค่ะ
อืมแล้วปกติทางทางไลน์ขายทางไลน์ขายทางอะไรด้วยไหม
ไม่ไม่ค่ะจะเอาง่ายสุดเลยก็คือเนี่ยหนูไลฟ์ TikTok อยู่ตอนนี้พี่เข้าช่อง TikTok หนูเลยชื่อแพรรี่ช็อปชุดจะเป็นสีเขียวพี่สั่งใน TikTok ก็ชัวร์สุดกดตะกร้าใน TikTok จะได้ของร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่โดนหลอกค่ะ TikTok มันมันมันไม่ส่งสินค้าไม่ได้ชัวร์สุดเลยเดี๋ยวนี้สั่งของใน TikTok ดีกว่าค่ะ
อ๋อเอาแล้วแล้วอย่างไลน์ที่ที่คุณแพรรี่ให้ไว้ไอ้สองเบอร์นี้มันมันสั่งได้ไหม
ไลน์อันไหนคะหนูให้ไว้ที่ไหน
เบอร์เบอร์เบอร์เนี้ยครับเบอร์เบอร์ที่
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าหนูขายของมันเป็นระบบแบบมีแอดมินดูแลค่ะหนูไม่ได้ขายเอง
อ๋อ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 โอเคคือถ้าโอนเงินมันมันต้องโอนเงินก่อนไหม
ใช่ ใช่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 ถูกต้องค่ะแต่ว่าต้องชื่อหนูชื่อเดียวเลยถึงจ่ายเงินก็ต้องเป็นชื่อหนูห้ามเป็นชื่อคนอื่นเด็ดขาด
อ๋อเป็นชื่อคุณไพวันวรรณบุตรถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะอย่าโอนชื่อคนอื่นเด็ดขาดนะคะ
อ๋อ
อันนี้ฝากด้วยฝากด้วยเดี๋ยวเผื่อแบบเผื่อเออหนูเข้าใจว่าหลายคนน่ะโดนหลอกเพราะว่าเขาเห็นแค่เห็นรูปเห็นอะไรเขาก็บางทีเขาไม่ได้กดเข้าไปดูไงแล้วพวกเนี้ยมันเดี๋ยวนี้มันมัน มันที่มันแบบมันที่มันแบบแบบปิดกั้นยากหรือเตือนยากคือมันใช้วิธีการยิง ad
อ๋อ
ที่มันยากที่สุดเลยคือมันยิง ad พอมันยิง ad ปุ๊บเนี่ยคือมันก็ มันก็แบบมันจะขึ้นหน้าฟีด นั่นแหละมันล้ำถึงขนาดนี้แล้วพวกมิจฉาชีพอ่ะ
โอ้ยตายแล้วผมผมเนี่ยเนี่ยผมเห็นสองสองสองอันแล้วนะสองอันแล้ว
ใช่มันยิงมันยิง ad ค่ะมันยิง ad ระวังด้วยนะคะพี่มาสั่งใน TikTok ดีกว่ามีตะกร้าค่ะ
อ๋ออ่าโอเคโอเค
นะคะจะได้หนูไม่เนอะหนูหนูแบบเสียดายแต่ว่าโดนหลอกคือเงินไม่กี่ร้อยก็จริงแต่บางคนมันเยอะอ่ะมันเสียดายสี่ห้าร้อยค่ะ
แล้วแล้วเจ้าหน้าที่มันก็แบบว่าอ่าอะไร
มันจัดการยากมากมันจัดการยากมาก
ไม่มัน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 คือต้องให้โทรไปบอกธนาคาร ต้นทางของเราเนี่ยนะครับต้นทางต้องส่งอะไรมาเราต้องไปเดินไปแจ้ง
ใช่เนี่ยมันถึงอย่างนี้มันถึงได้ใจไงระบบจัดการบ้านเรามันแบบพอโดนโกงปุ๊บแล้วทวงยากเอาเงินคืนยากมาก
นี้นะ ตายอย่างเงี้ยมันมันมันถึงเล่นกันได้เพราะว่าเขาเขามีบล็อกเลยไงคือถ้าเกิดว่ามันจับจับทีเดียวเลยคือถ้าโทรไปแล้ว
ไม่อะหนูว่าตลกสุดเลยเพราะหนูว่าเคยขายของแบบนี้แล้วแล้วอยู่ดีๆโฆษณาของช่องอันนั้นน่ะที่มันขึ้นอ่ะเป็นโฆษณาของมิจฉาชีพอะขนาดระบบโฆษณามันยังไม่กรองเลยอะ เออหนูก็งง
โอเคได้ครับได้ครับ
ระวังด้วยนะคะระวังด้วยนะคะฝากแจ้งด้วยว่าหนูมีช่องเดียวเลย
ได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออลูกค้า เนี่ยมาสั่งกันใน TikTok เนี่ยมานั่งกันเห็นเห็นเป็นตัวตัวเนี่ย <laughs> เนี่ยขนาดนั่งให้เห็นเป็นตัวเป็นตนแล้วไม่สั่งไม่ซื้อกันจะไปซื้ออะไรไหนอันไหน ได้ค่ะปลาก็เดี๋ยวเอาตะกร้าขึ้นให้จะกินเปล่า จะกินไหม จะสั่งปลาไหมพิมพ์เลขหนึ่งมาเดี๋ยวเอาตะกร้าขึ้นเดี๋ยวไปเอาปลาก่อนในตู้เย็น มา จะกินปลาพิมพ์เลขหนึ่งมา <laughs> โอ้ยพอขายกาแฟจะกินปลาไข่ปลาจะกินกาแฟ โอ้ยฉันเหนื่อย อ่ะจะเอายังไงว่ามาเอาปลาก็ได้เดี๋ยวเอาตะกร้าเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาปลามาค่ะอยู่ในตู้เย็น สองออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะปลา เป็นแม่ค้ามันเหนื่อย วันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งอยู่ดีเข้ามาคอมเมนต์ คอมเมนต์ดิฉันแซวเรื่องวีนาวีนาไลฟ์ขายสินค้าสี่วันได้สี่ล้าน ดิฉันก็โพสเล่นๆน่ะแซวบอกว่าขายปลาอินทรีสี่วันได้สี่แพ็คอะไรอย่างเงี้ยพักก่อนอยู่ดีๆก็แบบมีตาลุงคนหนึ่งซีเรียสมาเลย มาคอมเมนต์ สินค้าไม่ตอบโจทย์ <laughs> สินค้าไม่ตอบโจทย์เนี่ยผมก็ไม่เคยผมก็ไม่สั่งเพราะว่าสินค้าไม่ตอบโจทย์ทำไมไม่ขายเป็นตัวอืมทำไมไม่ทำแบบกระป๋องใส่น้ำมันอะไรไม่รู้มั้ย โอ้ย เหนื่อย <laughs> ขนาดขายสามเก้าเก้ายังขายยากเลยแล้วนี่ให้ฉันขายเป็นตัวก็ลุงก็ต้องตื่นก่อนนะปลาอินทรีตัวหนึ่งมันเท่าไหร่คะ แล้วจะขายได้สักกี่คนขนาดขายสามเก้าเก้าหลายคนก็ยังจะไม่ซื้อเลยเขาว่าแพงแล้วนี่ให้ฉันขายทีเป็นตัว ลุงเอาอะไรมาคิดแล้วก็บอกว่าขายสดสิเพราะว่าทอดมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์มันทำได้ไม่หลายเมนูมันทำอะไรไม่ได้ อ่ะขายสดได้แต่ส่งห้องเย็น และก็ แล้ว แล้วสั่งห้องเย็นปุ๊บส่งห้องเย็นปุ๊บอุ้ยซื้อสิพี่จะซื้อไหมหนูจะตะกร้าพี่ที่บอกว่าซื้อสี่แพ็คเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหนูเอาปลาปลาอินทรีขึ้นให้ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงชีวิตแม่ค้า เออแล้วคิดดูให้เราขายปลาอินทรีแดดเดียวแบบไม่ทอดแล้วแบบส่งห้องเย็นแล้วขายเป็นตัวแล้วใครจะสั่งดิฉันถามก่อน แล้วใครจะสั่งวะดิฉันก็คิดว่าเฮ้ยบางที บางทีลูกค้าก็ไม่ตื่น ใครจะซื้อตัวเป็นพัน โอ้ยช่วยแม่ขายปลาเร็ว อ่ะนี่อันนี้ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเออขายอีกอย่างจะสั่งอีกอย่างขายอันนั้นจะสั่งอ่ะแต่พี่คนนี้เขาเคยสั่งหนูจำได้พี่คนนี้เขาเคยสั่งเขาจะสั่งสี่แพ็ค อ่ะพี่จ๋าไปกด แต่พี่คนนี้เขาจะสั่ง แต่พี่คนนี้จำได้ว่าเขาเคยสั่ง จำจำโปรไฟล์เขาได้ค่ะเขาให้เขาให้ลูกชายเขาสั่ง ไปอ่ะ ไปสี่สี่แพ็คไปอ่ะไป อ่ะอาตะกร้าปลาขึ้นให้แล้วค่ะแม่กดตะกร้าปลาเลยไป ใครจะกินปลากดปลาใครกินกาแฟกดกาแฟอ่ะไม่ต้องตีกัน เนี่ยเดี๋ยวชูให้เลยแบบนี้เลยไปอ่ะ ไปช่วยหนูก่อนให้ตะกร้าเต็มก่อนที่จะไปวิ่งตอนดึก ไปแม่กดแล้วขอบคุณค่ะสี่แพ็คค่ะชำระเงินด้วยนะคะ กาแฟไม่ได้ช่วยเรื่องนั้นแต่เป็นกาแฟดูแลสุขภาพ เป็นกาแฟดูแลสุขภาพ นะคะจะได้เรื่องสุขภาพแบบเต็มๆเลยสายรักสุขภาพต้องสั่ง นะคะดูแลตั้งแต่ข้างในยันข้างนอกดูแลสุขภาพแบบองค์รวมหนึ่งกล่องมีถึงสามสูตรสิบห้าซองพูดแค่นี้แหละค่ะ อืม ไป เออ นะคะ ไปเลยค่ะ คนมีความรักดูเด็กลงนิดนึงขอบคุณพี่เอิงเอยค่ะ อ่ะมาแล้วมาแล้วมีคนกดแล้วมาอ่ะมาแม่ใครจะกินกาแฟกดกาแฟ ใครจะกินปลากดปลาน่าจะยังไม่ถึงเดี๋ยวถึงเขาก็รายงานค่ะถ้าปกติแฟนเขาถึงเขาก็รายงาน เขาขอที่อยู่เนี่ยเขาจะส่งข้าวมาให้แม่ดิฉันมั้งข้าวไรเบอรี่แม่เขา แม่เขาขอข้าวกับลูกเขยเขา แม่เขาขอข้าวกับลูกเขยเขาวันนั้นเขาแซวว่าฟอร์ดมีข้าวอะไรว่าข้าวอันนี้ไหมส่งข้าวให้ข้าวแม่บ้างสิอะไรก็อืมโอเคได้ก็ได้ ไป แม่ไป แม่จ๋ามาเร็ว อืม แม่จ๋ามาเลยเออจ่ายเงินแล้วสี่แพ็คขอบพระคุณค่ะจ่ายเงินแล้วสี่แพ็คขอบพระคุณค่ะ ไป ไปค่ะ กาแฟดื่มได้ตลอดเวลาเลยค่ะ กาแฟดื่มได้ตลอดเวลาเลยพี่ไปสามสิบเอ็ดบ้านแล้ว ปลาอร่อยมากขอบคุณค่ะ ปลาอยากกินปลากดปลาอยากกินกาแฟกดกาแฟจ่ายแล้วหนึ่งแพ็คขอบคุณค่ะสองคนกำลังสั่งซื้อปลาอินทรีแดดเดียวแพรรี่นะคะการันตีเรื่องความอร่อยพี่หนึ่งพันท่านปะแม่ช่วยกันตอนนี้เลยกดเลย ไปหนูขออีกห้าบ้านหนูขออีกห้าบ้านหนูจะลงไลน์ละ ไปห้าบ้านเร็ว ห้าบ้านเร็วค่ะกาแฟกาแฟก็ได้หรือจะเอ่อปลาค่ะไปทอดทุกวันส่งทุกวันฉ่ำทุกวัน พี่แพรรี่คะปกติหนึ่งแพ็คได้สี่ตัวกำลังจะเป็นลูกค้าใหม่ถ้าแพ็คปกติเลยได้สี่ชิ้นแต่ว่าฟังให้ดีนะคะปลาขายตามน้ำหนัก ปลาขายตามน้ำหนักเป็นเกณฑ์เลยก็คือสี่ร้อยกรัมบวกบางทีก็สี่ร้อยสิบกรัมสี่ร้อยยี่สิบมีลูกค้าเคยชั่งได้ถึงสี่ร้อยสามสิบกรัมแต่ปลาขายตามน้ำหนักสี่ร้อยกรัมซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วถ้าปลาชิ้นเท่าๆกันปกติมันจะได้สี่ชิ้นแต่ถ้ามันมันจะมีแบบปลาที่มันชิ้นใหญ่มากๆตัวใหญ่มากแล้วถ้าเป็นช่วงกลางๆมันอะถ้าได้แบบชิ้นเสมอกันน่ะก็สามชิ้น แต่ถ้าเป็นชิ้นทั่วไปเลยสี่สี่ชิ้นแน่นอนชิ้นสามชิ้นไอ้แพ็คสามชิ้นเนี่ยจะมีแต่น้อยมาก นะคะนี่ขนาดขนาดเนี้ยมันก็ใหญ่แล้วนะเนี่ยดูดิเริ่มเทิมแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะเนี่ยปะ เออ นะคะเป็นชิ้นแบบนี้นะเป็นเนื้อปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานเลยไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีไปถึงบ้านทานได้เลยนะคะอืมแค่นั้นเลย สั่งพร้อมกาแฟเลยค่ะสั่งสั่งพร้อมกาแฟเลยค่ะ ไปกาแฟหนึ่งอุ้ยสั่งแล้วกาแฟพี่ต้อยขอบคุณค่ะไว้พี่ต้อยช่วยกาแฟพี่ต้อยขอบคุณค่ะ เนี่ยอยากให้ช่วยกันสั่งอ่ะ ปลาก็ได้กาแฟก็ได้ไปอุดหนุนหนูหน่อยจะได้มีกำลังใจนะกลับมาก็มาทำงานเลยเห็นไหมเนี่ยกลับมาปุ๊บก็ทำงาน ไปกรุงเทพก็ไปทำงานแต่ได้ตังกลับมาบ้านไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่า <laughs> อยู่กับแฟนพากันซื้อ วันนี้ก็เข้าคาวินคลาย อุ้ยสั่งปลาแล้วขอบคุณค่ะกดปลาแล้วว้าย แพรดี้คุณแม่ไปนอนนางทำคอนเทนต์พวกคุณน่ะไม่ทันเจ๊จ้อหรอกดิฉันจะบอกให้ พวกคุณน่ะไม่ทันเจ๊จ้อหรอก เป็นเหยื่อเจ๊จ้อกันหมดเขาสายคอนเทนต์ เออ หลงกลเจ๊จ้อกันหมด <laughs> หลงกลเจ๊จ้อกันไปหมดโอ้ยเหนื่อย
มีปลาดาวดินอยู่
ไม่ทันเจ๊จงเจ๊จ้อกันเลย หลงกลเจ๊จ้อกันไปหมด เคยได้สามชิ้นแต่ชิ้นใหญ่มากๆใช่ค่ะถ้าเป็นสามชิ้นคือชิ้นจะใหญ่มากจริงๆเลยนะเพราะว่ามันสี่ร้อยกรัมไม่สาไม่สามารถให้สี่ชิ้นได้ค่ะ มันเต็มมันเต็มแพ็คนี้เลยนะเนี่ยทุกคนดัดขนาดสี่ชิ้นนี่ฉันยังว่าชิ้นใหญ่เลยนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมีชิ้นย่อมอยู่แค่ชิ้นเดียวสามชิ้นนี้ใหญ่มากเลยอันนี้คือสี่ร้อยกรัม อืม มาแล้วค่ะอีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะมาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์นะคะแม่มาแล้วค่ะ มาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์นะคะแม่จะกินปลาหรือแม่จะกินกาแฟแม่ก็จัดกันไปนะแม่นะตอนนี้สามสิบสี่ออเดอร์ละ ไปกำลังใจหน่อยขอร้อยบ้านก่อนที่จะลงไลฟ์ ขอร้อยบ้านก่อนลงไลฟ์ค่ะสายกาแฟกดกาแฟเลยค่ะจากห้าร้อยเก้าสิบเหลือแค่สองร้อยเก้าเก้า ปลาอร่อยมากคุ้มราคาจริงอืมนั่นแหละเห็นปะล่ะการันเตอร์ตุการันตี ได้กลับมาพักบ้านสองวัน เดี๋ยวไปอีกชีวิตคือการเดินทาง ผ่านชีวิตที่ชื่นชมโลกสวยได้เพียงสิบห้าปี ผ่านชีวิตที่ชื่นชมโลกสวย ไปค่ะ ไปค่ะแม่ รอกาแฟอยู่ขอบคุณพี่ตะโก้เผือกนะคะ พี่ตะโก้เผือกนี่อุดหนุนกาแฟไปจำได้วันนั้นไลฟ์ขายกาแฟ อืมไปค่ะ ไปค่ะเออสั่งใน TikTok แล้วไปไป แม่กดตะกร้าเลยแม่จิ้มตะกร้าเลยหนึ่งพันท่านไปแม่ช่วยกันหนึ่งพันท่านอ่ะใครอยากกินปลากดปลา ใครอยากกินปลากดปลานะคะใครอยากกินกาแฟกดกาแฟ ไม่ไปปราบกันหรอกเสียเวลาคอนเทนต์ไม่ได้อะไรไปหาเจ๊จ้อไม่ได้ตังค์ไม่ได้เงินได้ทองเราต้องขายของ นะสามสิบห้าบ้านแล้วค่ะไป ไปไปเหลืออีก เหลืออีกหกสิบหกสิบห้าบ้าน เหลืออีกหกสิบห้าบ้านเราต้องทำให้ได้ เหลืออีกหกสิบห้าบ้านค่ะเก้าร้อยแปดสิบสี่ท่านกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะแม่ช่วยกันกดตะกร้าให้หน่อยมาอีกแล้วหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะ มาอีกแล้วหนึ่งออเดอร์ไปคนละออเดอร์คนละออเดอร์ไป อย่างน้อยก็ เป็นกำลังใจให้กัน ในวันว่างๆนะคะกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยนะคะกดตะกร้าเลยกดตะกร้าจิ้มปลาได้เลยแม่แม่กดตะกร้าจิ้มปลาได้เลย แม่กดตะกร้าจิ้มปลาได้เลย แม่จ๋ากดตะกร้าจิ้มปลาเลยแม่ สั่งไปเมื่อกี้สองแพ็คสองแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบมีค่าส่งนิดหน่อย สองแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่งนิดหน่อยนะแม่จ๋า เจ็ดร้อยห้าสิบมีค่าส่งนิดหน่อยแม่กดเลย อืมไปค่ะ ง่ายๆมาอีกแล้วหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะโอ้ออเดอร์เข้ารัวมากเลยแสดงว่าคนชอบปลา นะคะกดได้นะกาแฟหรือปลาเลือกเอานะ ไปกดไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะสี่คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ สี่คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณนะคะนี่ออเดอร์มาแล้วสามสิบแปดบ้านแล้วแม่ไป แม่สามสิบแปดบ้านแล้วตอนนี้ สามสิบแปดบ้านแล้วจ้าไปจ้าสามสิบแปดบ้านแล้วกดไปแล้วขอบคุณค่ะ เออเดือนหน้าต้องใช้เงินเยอะมากเลยแม่ ต้องขยันนะคะไม่ขยันไม่ได้ไม่ขยันอยู่ไม่ได้จริงๆไม่ขยันอยู่ไม่ได้จริงๆยุคนี้ใครไม่ขยันอยู่ไม่ได้ค่ะ อืมไปเลยค่ะ อืมไปค่ะแม่ แม่มาค่ะแม่กดตะกร้าเลยเออ แม่กดตะกร้าเลยนะคะเก้าร้อยสี่สิบท่านไปขอแค่คนละบ้านเองตั้งเก้าร้อยกว่าคน ตั้งเก้าร้อยสี่สิบคนนะคะ ไปค่ะ เก้าร้อยกว่าคนนะคะไปเลยค่ะ เก้าร้อยกว่าคนเองนะแม่ไปเลยจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะเออไปเลยค่ะ ไปเลยจ้ะ เก้าร้อยสี่สิบท่านนะคะไปค่ะเก้าร้อยสี่สิบท่านปักหมุดให้แล้วนะคะ ปักหมุดให้แล้วนะคะขึ้นฮอตขึ้นฮอตหมดเลยทั้งกาแฟทั้งปลานะคะขึ้นฮอตหมดเลยสองอย่างขึ้นฮอตหมดเลยสั่งไปแล้วทั้งปลาทั้งกาแฟขอบคุณค่ะกาแฟอยากให้อุดหนุนหนูมากเลยนะเพราะหนูตั้งใจทำ ไป สั่งให้ทานกินให้ทันกันในล็อตนี้ อยากให้สั่งมากเลยเพราะว่าตั้งใจทำสุดๆนะแม่นะ แม่จิ้มตะกร้ากันได้เลยนะแม่แม่จิ้มตะกร้ากันได้เลย อืม ไปนะแม่เนาะไป นะ ใครไม่เคยทานปลาลองนะคะอร่อยมากนี่ปะ น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด พี่คนนี้สั่งตั้งสี่แพ็คเมื่อกี้สั่งกาแฟแล้วค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะกาแฟเลิศมาก พี่อนุปักหมุดกาแฟให้แล้วใครยังไม่เคยกินกาแฟแพรรี่กดเลย ใครยังไม่เคยกินกาแฟแพรรี่กดเลยค่ะแม่แม่กดเลยค่ะ ใครยังไม่เคยทานกาแฟแพรรี่นะคะไปเลยค่ะ หนึ่งคนกำลังสั่งซื้อยังไม่เคยทานสั่งสองอย่างเลยไป ไปอะถ้าไม่อร่อยนะ ถ้าไม่อร่อยนะสี่สิบสองบ้านแล้วแม่สี่สิบสองบ้านแล้วไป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  เป้าหมายเราแค่ร้อยบ้านเท่านั้น เป้าหมายเราแค่หนึ่งร้อยบ้านเท่านั้นค่ะไม่ไกลไม่ไกลปลาทอดสุกแล้วนะคะพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีปลาสุกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะกาแฟก็สุกแล้วค่ะได้ไปก็ชงได้เลย <laughs> ใส่น้ำร้อนได้เลยนะคะไม่ได้ไม่ขายของดิบค่ะขายของสุกค่ะ ไปแม่แม่ขายของสุก อืม ไปเนาะ ไปเนาะแม่ กดเลยค่ะ support กันหน่อยนะคะกาแฟก็ได้กาแฟก็ได้ปลาก็ได้นะคะ นะคะเออกาแฟก็ได้ปลาก็ได้ กาแฟก็ได้ปลาก็ได้มาเลยจ้า กาแฟได้ปลาได้เนาะแม่เนาะไป ปลาอร่อยมากกินกับข้าวต้มขอบพระคุณค่ะ นี่ปลาอร่อยมากกินกับข้าวต้ม แต่ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นอินทรีย์สด พร้อมรับประทานเป็นอินทรีย์สดพร้อมรับประทานค่ะ เป็นปลาอินทรีแดดเดียวพร้อมรับประทานอยากกินให้ดูมากเลยเนี่ยไม่เชื่อนะ ว่ามันอร่อยมากอยากกินปลาตัวเองจังเลย มันอร่อยมาก พูดแล้วหิวเนี่ย พูดแล้วหิวเลยเนี่ย <laughs> พูดแล้วหิวอ่ะอยากกินปลา อยากกินปลาอินทรีแดดเดียว สุกแล้วไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้เลยนะดิฉันแบบเอาออกไปจากตู้เย็นบางทีดิฉันก็กินเลย จริงเทียบกับร้านอาหารชิ้นใหญ่และคุ้มมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยการันตีอีกเสียงหนึ่งนะคะขอบคุณนะคะแม่จิ้มตะกร้าได้เลยนะแม่สี่สิบสองบ้านแล้วตอนนี้ไป จิ้มได้เลยจิ้มให้หนูหน่อย จิ้มให้หนูหน่อยนะกาแฟหรือปลาก็ได้นะคะสั่งเลยปลาอินทรีแดดเดียวก็ฉ่ำ ปลาอินทรีแดดเดียวก็ฉ่ำนะคะหนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวก็ฉ่ำกาแฟแพรรี่ก็ฉ่ำอยากฉ่ำแบบไหนก็กดเลยนะคะอยากฉ่ำแบบไหนอยากฉ่ำกับอะไรคะกดเลยค่ะ อยากฉ่ำแบบไหนอยากฉ่ำกับอะไรคะกดเลยจ้า กดเลยจ้า กดเลยจ้า ขอห้าออเดอร์เร็วแม่ขอห้าออเดอร์เร็วกดให้หน่อย บอกเลยปลาโคตรอร่อยขอบคุณค่ะ นี่เห็นไหมพี่คุณหญิงเจนเนี่ยคุณหญิงเจนเขาบอก ปลาโคตรอร่อย เนี่ยขึ้นฮอตปลาขึ้นฮอตสี่สิบสามแล้วปักปักตะกร้าปลาให้แล้วนะคะเลือกเอาเองนะคะว่าอยากจะทานอะไร ปักตะกร้าปลาให้แล้วนะคะ เก้าร้อยท่านปักให้แล้วนะคะ อยากจะทานอะไรก็เลือกกันเอาเองนะคะตามความเหมาะสม หรือถ้าใครแบบเอ็นดูจริงๆก็ขออย่างละหนึ่ง นะปลาหนึ่งแพ็คกาแฟหนึ่งกล่องทั้งสองอย่างเลยเอาไปทานดูแล้วจะติดใจว่าของเขาอร่อยทั้งสองอย่างจริงๆนะ นะจ๊ะ อร่อยมากสั่งมาห้ารอบแล้วคำสั่งซื้อใหม่มาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าใครสั่งอะไรไม่รู้แม่จ้อเป็นอะไรไม่รู้แกทำคอนเทนต์ เอ้ยพวกหล่อนก็ไม่ทันเจ๊จ้อกันอีก พวกหล่อนนี่เป็นเหยื่อเจ๊จ้อกันอีก สั่งปลาแล้วค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวกินให้ดูดีกว่าอยากกินปลา เพราะว่าเราเราวิ่งตอนดึกไม่เป็นไรมั้ง หลอกตัวเองอีกแล้ว หลอกตัวเองอีกแล้วไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวตัดกรรไกรมาตัดให้ดูเลยว่ามันกินได้เลยนะปลาอยู่ในตู้เย็นเอาออกมากินได้เลยไม่ต้องอุ่นก็ยังกินได้เดี๋ยวกินให้ดู สั่งแล้วขอบคุณคุณเมษาค่ะคุณเมษาสั่งอะไรคะ คุณเมษาสั่งปลาใช่ไหมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าปลามากาแฟมาขอบคุณค่ะ ปลามากาแฟมานี่หนึ่งแพ็ค สองแพ็คก็มีเออปลาค่ะไม่ดื่มกาแฟไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะใครที่ไม่ทานกาแฟไม่เป็นไรนะคะ ใครใครที่ไม่ทานกาแฟไม่เป็นไรนะคะเอาที่เราทานนะคะไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะเอาที่เราทานคำสั่งซื้อใหม่มาอีกแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่มากใช่ แล้วมันฉ่ำมากบอกเลยแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปเอาเอามากินให้ดูเดี๋ยวเอาตะกร้าปลาหลบตะกร้าปลาก่อน อ่าเดี๋ยวปักปักกาแฟก่อนนะคะ อุดหนุนก่อนเดี๋ยวกินปลาให้ดูเดี๋ยวไปเอาชิ้นที่เอาไปกรุงเทพแพ็กเกจกาแฟแบบอลังการเลิศมากเดี๋ยวไปเอา กรรไกรตัดปลาก่อนเดี๋ยวจะกินปลาให้ดูว่ามันอร่อยจริง นี่มาแล้ว แม่มาเลย นี่นี่ นี่ง่ายมากก็แค่เอากรรไกรตัด ง่ายมากแค่เอากรรไกรตัดค่ะแล้วก็ อันนี้แบบไม่อุ่นเลยนะจะกินให้ดูว่าที่บอกว่าไม่อุ่นไม่เวฟเป็นยังไงก็คือได้ไปก็คือกินได้เลย ปลาก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้ ทอดให้เสร็จ แบบนี้ปลาทอดสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดยเฉพาะใครที่กินกับข้าวต้มนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องอุ่นเลย ถ้าใครอยากทานทานแบบ feel แบบเย็นๆไม่ชอบกินร้อนก็ ไม่ต้องอุ่น ไม่ต้องอุ่นก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าอุ่นก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ อันนี้เอาไปกรุงเทพด้วย เอาไปไลฟ์ที่กรุงเทพ ไปกรุงเทพวันที่เท่าไหร่วะ วันศุกร์อะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน สามวันอยู่ในตู้เย็น พร้อมเดินทาง ปลายังอยู่ในสภาพที่ ดีมาก ไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะคะ นี่ ชิ้นแบบนี้ กาแฟทานดีมากๆเลยค่ะหอมขอบคุณค่ะ ทานง่ายแล้วเนื้อนุ่ม อันนี้เป็นเนื้อปลาที่ทอด ให้ดูว่ามันเป็นปลาแดดเดียว เนื้อมันก็เลยฉ่ำมาก ไม่ใช่ปลาเค็มนะคะ เก็บในอาทิตย์ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่ปลาเค็มมันก็เลยแบบ แบบนี้ ชิ้นใหญ่มากถ้ากินกับข้าวนะชิ้นหนึ่งก็พอละ จริง ถ้ากินกับข้าวชิ้นหนึ่งก็ ไม่รู้จะว่าไงละเยอะแยะไปหมด แทบไม่มีก้างเลยอ่ะ ทุกคน แทบไม่มีก้างเลย ตะกร้าปลามีนะคะกดได้เลยนะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะ แพ็คหนึ่งมีสี่ชิ้นนะคะ แพ็คหนึ่งมีสี่ชิ้นนะ ดิฉันกินสักสองชิ้นพอ อีกสองชิ้นใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้อุ่น <laughs> เจ๊จ้อบินแล้วเหรอ <laughs> สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า ชอบทำคอนเทนต์อะไรแบบนั้น อร่อย